พามาดูลูกหมู อายุ10วันนะคะ วันนี้วันที่14สิงหา14สิงหาคลอดวันที่3ก็ประมาณ10วันนะคะ คลอดวันที่3สิงหานะคะคอกนี้ผสมเบแตง ลูกหมูอายุ10วันผสมเบแตงนะคะ สวยๆ คอกนี้ออกมา17ตัวเลยนะคะ แต่ว่า ตายในท้องนะคะ แม่อาจจะแบบว่าคลอดไม่ทันเนาะตายมาในท้อง2ตัว แล้วก็ออกมาแล้วก็ แม่ทับตายอีก2ตัวเพราะว่าในช่วง3วันแรกเนี่ยเป็น ช่วง3วันอันตรายนะคะก็คือต้องรักษาดีๆเพราะว่าแม่เขายังไม่แข็งแรงในช่วง3วันนะคะ แต่ว่าคือเราไม่ได้เฝ้าแล้วก็เราไม่ได้มีกรงคอกนะคะเราเลี้ยงแบบธรรมดานี่นะคะ ฝั่งนี้ก็คือเพราะว่าสาเหตุที่ไม่ใช้กรงคอกกรงคอกนะคะเรากลัวเขาจะเครียดนะคะแล้วก็ต้องการให้มีพื้นที่สำหรับ แม่เขาด้วยแล้วก็คือไม่อยากให้แม่เขาเครียดมากที่ต้องอยู่ ในพื้นที่แคบๆนะคะ อีก พ่อกำลัง แม่กำลังจะกินนม นี่นะคะ ผสมเบแตงยาวมากนะคะสวยๆสนใจลูกหมูทักมาได้นะคะทั้งเพจแล้วก็ที่เบอร์โทร 0833588892 นะคะ 0933588892 นะคะหรือที่เพจหมูแม่พันธุ์สกลนครนะคะหรือ ทักมาที่ตรงแชทก็ได้นะคะ อันนี้แม่เขานะคะตัวใหญ่ ตัวนี้เป็น ท้องที่3น่าจะ3ท้องที่3นะคะ อายุ10วันนะคะ สนใจลูกหมูไปเลี้ยงขุนนะคะทักมาได้ช่วงนี้นี่กำลังหน้าขุนเลยนะคะเพราะว่า ราคาลูกหมูไม่แพงนะคะแล้วก็จะไปตกช่วงสิ้นปีพอดีนะคะ สถานการณ์อะไรอะไรก็เริ่มน่าจะดีขึ้นเพราะว่าเริ่มมีการ ฉีดวัคซีนกันเยอะแล้วนะคะ น่าจะดีขึ้นคือช่วงนี้คือหน้าเลี้ยงเลยค่ะเพราะว่าลูกหมูราคาไม่แพงถึงเนื้อหมูจะราคาลง เขียงไม่ลงนะคะแต่ว่าที่ซื้อหน้าคอกนะลงเพราะว่า ช่วงนี้หน้าฝนเนาะแต่ก็คือตามสถิติแล้วก็คือช่วง ธันวาก็เริ่มจะขึ้นแล้วค่ะช่วงนี้ก็ลงทุกปีนะคะช่วงนี้คนเขาก็ไม่เลี้ยงแต่ว่าจริงๆน่าจะเลี้ยงนะเพราะว่ามันจะไปตกช่วงธันวาพอดีนะคะ ทักมาได้เลยนะคะอยากได้ลูกหมูสวยๆสุขภาพแข็งแรงของเรานี่คือ เลี้ยงแบบธรรมดานะคะไม่ใช่ฟาร์ม ใหญ่ตัวแล้วเราก็เลี้ยงแยกด้วยนะคะ ไม่ได้เลี้ยงรวมกันหลายตัวนะคะ แข็งแรงทุกตัวนะคะ10 วันนะคะอายุ10 วัน แม่พันธุ์แลนเลดนะคะ แม่พันธุ์แลนเลดผสมกับเบตแตงเดี๋ยวจะพาไปดูอีกคอกนึงนะคะ กำลังกินนม นี่นะคะคอกนี้อายุ1 เดือนแล้วนะคะ สนใจทักมานะคะที่เพจ หรือว่าตามเบอร์โทรหรือว่า inbox เลยค่ะ